ประวัติจางกียง นักแสดงชาวเกาหลีใต้ จางกียงเกิดเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม คริสตศักราช 1992 หรือตรงกับปีพุทธศักราช 2535 จางกียงเกิดที่เมืองอุนซานเกาหลีใต้ เขามีพี่ชายหนึ่งคน จางกียงเป็นผู้ชายที่มีส่วนสูงถึง 187 เซนติเมตร เขาเรียนจบจากซอคยอง University สาขา Model Acting จางกียงเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตอนอายุ 20 ปี โดยการออดิชั่นผ่านเข้าสู่สังกัด YGK+ จากนั้นก็เริ่มมีผลงานการเดินแบบนะคะ โดยเวทีที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขาก็คืองาน Seoul Fashion Week ปี 2012 ซึ่งเวทีนี้ทำให้เขาได้รับการติดต่อจากแบรนด์และดีไซเนอร์หลายรายเลยค่ะ และในปี 2014 เขาก็ได้รับรางวัล Fashion Model Award ในงาน Asia Model Award ด้วยนะคะ และในปี 2014 นี้เอง จางกียงก็เริ่มเข้าสู่วงการการแสดง โดยเริ่มรับบทเป็นนักแสดงรับเชิญจากเรื่อง It's Okay That Love และเรื่อง Surplus Princess จากนั้นก็มีผลงานเรื่อง Best Wedding Sonam Girl High School Investigator ปี 2015 มีผลงานซีรีส์เรื่อง My Love อึนดง และ We Broke Up ปี 2016 ซีรีส์เรื่อง A Beautiful Mind และเรื่อง Love for a Thousand More ปี 2017 ผลงานซีรีส์เรื่อง The Liars and His Love The Next Boy Next Door Go Back Cooper ปี 2018 ผลงานซีรีส์เรื่อง My Mister เรื่องนี้ไอยูเป็นนางเอก และถ้าใครอยากเห็นจางกียงในบทร้ายๆนะคะ ต้องมาดูเรื่องนี้เลยค่ะ และในปีเดียวกันนี้ก็มีผลงานซีรีส์เรื่อง Come and Hug Me ปี 2019 เป็นนักแสดงรับเชิญในซีรีส์เรื่อง Touch Your Heart และมีผลงานซีรีส์เรื่อง Kill It และเสิร์ชหัวใจให้เจอรัก ปี 2020 มีผลงานซีรีส์เรื่อง Born Again ปี 2021 เป็นนักแสดงรับเชิญในซีรีส์เรื่อง Hello Me และมีผลงานซีรีส์เรื่อง My Roommate is a Gumiho และล่าสุดก็มีซีรีส์เรื่อง Now We Are Breaking Up เรื่องนี้แสดงคู่กับซงเฮเคียว นอกจากผลงานละครโทรทัศน์แล้ว จางกียงก็มีผลงานภาพยนตร์ด้วยค่ะ ปี 2019 ผลงานภาพยนตร์เรื่อง The Bad Guy Reign of Chaos ปี 2021 ผลงานภาพยนตร์เรื่อง Sweet Saw เรื่องนี้มีฉายใน Netflix ด้วยนะคะ นอกจากผลงานการแสดงแล้ว เขาก็ยังมีผลงานจากรายการวาไรตี้ และผลงานมิวสิกวิดีโอ เคยแสดงมิวสิกวิดีโอให้กับไอยูในเพลง Red Shoe และ Friday ด้วยค่ะ นอกจากนี้เขายังมีความสามารถในด้านการร้องเพลงด้วยนะคะ เคยมีผลงานเพลง I Kiss ในปี 2013 ร่วมกับ Lovely Bun ในปี 2017 มีผลงานเพลงประกอบซีรีส์ในเพลง Some Guy ร่วมกับชเวอุชิก และเพลง Peter Pan In Your Eye และ I Am Okay ในเพลงประกอบซีรีส์ The Liar and His Lover ปี 2018 มีผลงานเพลง Paradise Sea ซึ่งเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง Come and Hug Me ซึ่งเรื่อง Come and Hug Me ยังส่งผลให้เขาได้รับรางวัลนักแสดงนำชายหน้าใหม่ยอดเยี่ยม ในงานแพ็กซังอาร์ตอวอร์ดในปี 2019 ด้วยนะคะ จางกียงนับเป็นนักแสดงที่มีทักษะความสามารถรอบด้านเลยนะคะ ฝากท่านผู้ชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับผลงานของจางกียงในทุกๆเรื่องด้วย สวัสดีค่ะ